สวัสดีครับ อยากกับอยากกับอีสานพากิน <laughs> เกิดเป็นมือบอดผม หาแต่แนวกินครับมื้อนี้สิไก่อบฟางครับมื้อนี้จะทำไก่อบฟางย่างแซ่บแก้มเรา เซฟจิบครับเซฟจิบ เนี่ยเป็นบุญนำเสนอครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปดูขั้นตอน
เออ เออ
การวางไก่ครับ
เออ
ไปครับ เอาอ่ะ นี่ไงพี่เอาอันเล็กไปอันนึง
เตรียมสถานที่ครับที่วางไก่ครับ
นี่ไงคนละคนละสี่คนละ
เราต้องขุด ขุดหลุมใหม่มันเป็นหลุมแล้วก็ครับ ถ้าเราไม่ทำ เดี๋ยวไก่เราไม่สุกครับ
ไอ้เจ้าไก่
อุ้ยมด
เสียบแล้วไม่เป็นไร
แล้วเราก็ฆ่ามันเอง
ใช่
อันนี้กองเชียร์นะครับ
อันนี้ได้เวลาจุอาแล้วนะครับ นี่ครับ
เสียบไปเลย
จุ อา เออมันมันจะร่วงไหมเนี่ย
ไม่ลงหรอก
มา อุ้ยหอมจุง
ได้ใส่ตะไคร้ไหมตรงท้องมัน
ไม่ได้ใส่ใส่แต่นี่อย่างเดียวหอมกระเทียมพริกไทยรากผักชี
ใส่ขวดน้ำด้วย
ใช่ โอเคสวยหรู มันไม่ทะลุลงไปหรอกมันมีขาไก่ค้ำอยู่ อ่า ขั้นตอนต่อไป
ล้างยัง ล้างก่อนไหม
ขั้นตอนต่อไปจะฌาปนกิจแล้วนะครับ
เจ้าว่า
มาสวด บังสกุล
เอาแล้วว่าเออ
อันนี้แหละขนาดนี้ละหนึ่ง
ไก่อบฟางนี่อบกี่ครั้งแล้วเสีย ไม่รู้
น่าจะโอ้โหสี่ห้ารอบ
สี่ห้ารอบ
ไปเลยร้อนไหมล่ะอย่างนั้นน่ะ ค่อยๆนะเอาละ
โอ
โอ้ส้วย เจ้านี้สวย
<laughs> จดใหม่วะ จดไม่ใหม่แล้วว่ะ